นิทรรศการในครั้งนี้นะครับ From Nomad to Nowhere นะครับ เป็นการทำงานที่ผมสนใจการตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของคนนะครับ ด้วยว่าบ้านที่ผมเติบโตเนี่ยอยู่ ติดทะเลในจังหวัดนราธิวาส ก็เรามักจะได้ยินคำพูดที่มักพูดว่าคนทะเลแล้วก็คนภูเขา แล้วก็เอาคำถามเหล่านี้มาตั้งถามว่า คนในนราธิวาสเองเนี่ยมีผู้คนอยู่มากน้อยแค่ไหนมาจากไหนกันบ้าง แล้วก็แต่ละคนที่มาเนี่ยทำอะไรกันบ้าง โดยเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวเลยก็คือการการออกทะเล การออกทะเลเนี่ยสำหรับผมมองว่านราธิวาสเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเรือประมงลำเล็กครับที่ออกหาปลาอยู่จำนวนมากเป็นร้อยเป็นพันลำ หรือถ้านับเป็นจำนวนหมู่บ้านชาวประมงนี่มีเป็นประมาณหลายพันครัวเรือน ซึ่งมีที่มามีรกรากแตกต่างกันไปแต่ละคนนะครับ ซึ่งในในผลงานชิ้นเนี้ยเป็น painting สองมิตินะครับที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เรียกว่าวัสดุเก็บตกที่เกิดจาก อุตสาหกรรมทั้งการทำประมง อุตสาหกรรมทั้งการก่อร่างสร้างบ้านนะครับด้วยตัวผลงานเนี่ยจะเป็นภาพเหมือนมุม top มุม Bird Eye View นะครับที่ถอดมาจาก Google Map แต่ละชิ้นก็จะมี longitude latitude ที่บอกถึงสถานที่ที่มาแล้วก็ ความเป็นพื้นที่ตรงนั้นที่มีปัญหาผลกระทบทางทะเลอยู่นะครับไอ้ผลกระทบทางทะเลที่ว่าเนี่ยมันก็คือผลกระทบทางทะเลที่อาจจะพูดถึงการเอื้อต่อผลประโยชน์ หรือว่าการเข้าไปจัดสรรของนายทุน หรือว่ารัฐจัดสรรพื้นที่ชาวประมงในความเป็นชาวประมงเนี่ยเขาเป็นชาวประมงที่ออกทะเลอยู่กับทะเลเขาจะไม่ได้มีบ้านหรือว่าปลูกสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งบนพื้นดินเขาจะปลูกบ้านสร้างบ้านกันริมแม่น้ำปากอ่าวทำให้เขา ไม่ได้ถือครองที่ดิน แล้วก็ง่ายต่อการที่ถูกรัฐเข้าไปจัดสรรเพื่อให้เกิดความสวยงามของเมืองไอ้ความเป็นเมืองสมัยใหม่เนี่ยที่เข้าไปอยู่กับความเป็นเมืองที่มาตั้งแต่อดีตมันก็เกิดผลกระทบซึ่งกันและกันเองว่าการที่รัฐเข้าไปจัดสรรหรือว่าขับไล่เขาออกจากการเป็นเมืองเนี่ยมันก็เกิดส่งผลระยะยาวทำให้เขาไม่มีตัวตน From Nomad ก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่กับทะเล หาปลาล่องทะเลเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในประจำวันหาเงินหารายได้เขาไม่ได้มีที่ดินทำกินอยู่บนบก ชาวบ้านอยู่ริมตรงนั้นแต่ถูกการที่เข้าไปคือเหมือนมีคนไปจัดสรรเขาผลักเขาออกไปจากการเป็นคนทะเลอีกทีนึงเนี่ยมันทำให้เขาไร้ตัวตนในพื้นที่ของตัวเองสิ่งหนึ่งในงานชิ้นนี้ก็เกิดจากการที่ใช้ material ที่บอกไว้ว่าสีขาวแทนแผนที่ของทะเลเนี่ยมันมาจากเปลือกหอย หอยนางรมที่เข้าไปตำสีแดงเกิดจากอิฐหรือว่าการก่อร่างสร้างความเป็นเมืองเนี่ยเข้าไปใช้ในการทำให้มันเกิดความเป็นเมืองสเคปขึ้นมา สีดำเกิดจากผงถ่านที่ใช้ในการหุงต้มอาหาร เอามาตำให้ละเอียดทุกอย่างที่ใช้ในงานชิ้นนี้ล้วนจะเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งสิ้น รวมถึงแม้กระทั่งสัญลักษณ์ที่เกิดในงานก็คือการใช้อวนหาปลาแทนความเป็นทะเลอีกครั้งหนึ่งอวนหาปลาเนี่ยมันก็มีผลกระทบของโครงสร้างของการเป็นเรือประมงลำเล็กกฎหมายทางทะเลที่ไม่เอื้อต่อการเป็นชาวประมงในการหาปลานะครับ รวมถึงตะข่ายกรงไก่เป็นตะข่ายตะแกรงที่เอามาใช้ความเป็นเมืองหรือความเป็นจัดสรรของเมืองนะครับ อย่างผลงานที่อยู่ในในในหลังผมชิ้นนี้ครับก็คือผลงานที่มีชื่อว่าหมู่บ้านใหม่กำปงบารูก็คือในผลงานว่าคำว่าหมู่บ้านใหม่ก็คือหมู่บ้านที่ถูกรัฐจัดสรรแล้วก็ ขับไล่ชาวบ้านจากริมทะเลให้เข้าไปตั้งรกรากบนพื้นดินทำให้วิถีชีวิตดั้งเดิมของเขาเนี่ยเริ่มจางหายไปผลกระทบทางทะเลที่เกิดขึ้นหรือว่าธรรมชาติต่างๆนานาที่รัฐจัดสรรเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบทางโครงสร้างหรือเทียบง่ายๆว่าอย่างเช่นการที่เอาภูเขาไปถมทะเล การตักดินไปสร้างบ้านการเอาดินภูเขาไปทำอิฐดินเผาเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบต่างๆนานาที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขา รู้สึกไม่สบายใจที่จะอยู่ตรงนั้นจริงประเด็นในงานชิ้นเนี่ยมันจะออกเป็นประเด็นสอง สองทางคือเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมที่ชาวบ้านกำลังโดนกระทำในการจัดสรรแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือธรรมชาติก็ถูกจัดสรรเช่นกันโดยมนุษย์นะครับการที่ผมทำสารคดีที่ชื่อว่าเมื่อมองจากทะเลไม่เห็นชายฝั่งครับมันพูดถึงเซนส์บางอย่างของความเป็นคนทะเลที่ผูกพันกับความเป็นเมืองความเป็นปากแม่น้ำและความเป็นธรรมชาติก็คือการออกไปหาปลาเรามองคลื่นลมเรามองทะเลเรามองแสงดาวเรามองดวงจันทร์ใช่ไหมครับในทางกลับกันเราก็ต้องมองธรรมชาติมองภูเขา มอง ต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่ชาวบ้านมาร์กไว้เพื่อว่าจุดตรงนี้นะมีปลาจุดตรงนี้สามารถกลับบ้านได้ในเมื่อเวลาเขาหาปลาเสร็จแต่ถ้าภูเขาลูกนั้นมันหายไปจากการที่เราเอาภูเขาลูกนั้นมาถมทะเลเนี่ย ความเป็นเมืองความเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็สร้างร่องรอยอะไรบางอย่างผลกระทบมาในเป็นตัวงานชิ้นนี้และก็สร้าง Impact ให้ผมอะรู้สึกว่าการตั้งคำถามถึงที่มาและคนที่มาที่นี่เนี่ยและที่ไปที่มายังไงในการดำเนินชีวิตนะครับก็ในผลงานชิ้นนี้นะครับประกอบไปด้วยผลงานหกชิ้นงานนะครับเป็นจิตรกรรม สี่ชิ้นงานแล้วก็เป็น Installation Sculpture หนึ่งชิ้นงานนะครับแล้วก็เป็น Documentary นะครับคือเป็นสารคดีเชิงทดลองความยาว ยี่สิบสอง นาทีหนึ่งเรื่องที่พยายามตามหาเรื่องเล่าของคนทะเลและภูเขาที่หายไป ภูเขาลูกนั้นก็มาอยู่ในทะเลครับ